มาเที่ยวแก่งกระจานนะครับ ก็ให้ภรรยานะครับ ขับรถไปนะครับ ผมก็นั่งดูเฟซไป <laughs> ขอบคุณทุกท่านนะครับ <laughs> ให้ภรรยาขับรถให้ครับ พี่หม่ำนั่ง สบาย ผมฝึกเขาจนแข็งแกร่งนะครับ ฝึกให้ขับรถนะครับ ขับไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบนะครับ เราชีวิตคนเรานี่ความปลอดภัยนี่ยังอยู่ในใจ ของทุกๆคนนะครับ ก็คือการขับรถให้ปลอดภัยถึงที่จุดหมายที่ดีนะครับ วันนี้ก็มาคุยกันเบาๆกับพี่หม่ำต่อสมพงษ์นะครับ ก็ขับรถไปนะครับ ก็จะไป รับทานข้าวที่แก่งกระจานนะครับ ก็ไปบ้าน ไปร้านพี่เนกนะครับ พี่เนกอเนกทองกีฬานะครับ ก็จะไป ทางนู้นแล้วก็เดินไปเที่ยวกันครับว่าปกติวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยผมจะว่างนะครับ แต่วันอาทิตย์เนี่ยผมจะไปดูมวยนะครับ แต่วันนี้เป็นวันเสาร์นี่ก็ไปกินข้าวนะครับไกลๆหน่อยสัก ไปกลับสัก100 กิโลกำลังพอดีนะครับ วันนี้ก็คุยกันแบบเบาๆกับพี่หม่ำต่อ ตอนนี้ก็ให้ปัญญาขับรถไปเรื่อยๆนะครับ เขาขับรถ ต้องโชเฟอร์ใหม่โชเฟอร์มือใหม่ของเรา ก็จะต้องขับทุกวันนะครับ ผมก็ต้องฝึกให้เขาแข็งแกร่งและ มีวินัยนะครับในการขับรถ การขับรถเนี่ย บนท้องถนนเนี่ย ต้องให้อภัยนะครับทั้งที่เขาผิดขนาดไหนเราก็ให้อภัย ไม่มีใครอยากเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเป็นอะไรทั้งสิ้น ก็คือบนท้องถนนบ้านเรานะครับ วันนี้พี่หม่ำต่อสมพงษ์ก็มาคุยกันแบบเบาๆเท่านั้นเองนะครับ วันนี้ก็เท่านี้ก็ กราบสวัสดีมิตรรักแฟนมวยหรือว่าเซียนพระทุกคนนะครับหรือว่า FC ของพี่หม่ำนั่นเองนะครับ วันนี้ก็กราบลานะครับสวัสดีครับผม